สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TAGs นะครับผมวันนี้อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะฮะ
ครับผม
วันนี้พวกเราจะมาคุยกันเรื่องอนิเมะนะครับผมถูกต้องโดยวันนี้อนิเมะที่เราหยิบมาพูดคุยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับแอดมอส
ครับ เป็น การ์ตูนนินจานะครับก็คืออุซึมากินารูโตะนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีประกาศออกมาจากเว็บ Official นะครับของนารูโตะเองว่า อาจารย์มาซาชินะครับได้มีการประกาศเขียนอนิเมะเรื่องสั้นนามิคาเสะมินาโตะหรือว่าโฮคาเงะรุ่นที่ 4ออกมา
เฮ้ย รุ่นที่สี่อ๋อเป็นของโฮคาเงะรุ่นที่สี่นะ นี่แปลว่าเนื้อเรื่องน่าจะต้องเข้มข้น
ใช่ครับ
ถ้าอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวรอไปรับชมข้างในกันได้เลยครับ ที่มามันเป็นยังไงครับทำไมถึงอาจารย์มาซาชิเขาถึงหยิบตัว นามิคาเสะมินาโตะเนี่ยมาเล่าอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้คือเขาได้มีการให้แฟนๆเนี่ยได้โหวตกันทั่วโลกเลยว่าต้องการที่จะคือเหมือนกับโหวตตัวละคร popular
อ๋อเป็น popular vote ของ
อ่า ใช่
ตัวละคร character ทั้งหลายนี่แปลว่าต้องมีหลายตัวสิจริงๆ
ใช่ ซึ่งมีทั้งหมด 99 ตัวละครด้วยกัน
99 ตัวละครอ๋อ
และตัวละครที่ได้อันดับหนึ่งที่มีคะแนนสูงสุดเนี่ยคือเขาประกาศออกมาก่อนหน้านี้ละก็คือมินาโตะ
อ๋อ
นะครับประกายแสงสีทองเนี่ยได้ไปถึง 790,000โหวตด้วยกัน
โอ้ถือว่าขาดลอยไหมจากที่ถ้าเทียบกับที่สอง
ขาดลอย ที่2เนี่ยคืออุจิฮะ อิทาจิ500,000 โหวต
ได้ไป 500,000โหวต
แล้วก็ ที่3เนี่ยเป็นฮารุโนะซากุระ
อ๋อไม่เป็นไรพอแล้ว
อ่า
แต่ในความหมายก็คือพอได้ที่หนึ่งเขาก็เลยทำเรื่องสั้น
ถูกต้องครับ
อ๋อได้ได้พอเข้าใจแล้ว แล้วอย่างนี้เขาบอกไหมว่าแนวทางของตัวซีรีส์เนี้ยมันจะไปในแนวประมาณไหนครับ
คือตามที่ประกาศเนี่ยแนวทางเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของ เกี่ยวกับ คาถาของมินาโตะที่ใช้เป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับการใช้คาถาของมินาโตะ
แปลว่าจุดสตาร์ทจะเริ่มกันที่คาถาเลย
ถูกต้องอาจจะเป็นช่วงที่กำลังเริ่มฝึก
อย่างนี้แปลว่า อ่า
อ่า
ไม่ได้มาในช่วงซีรีส์แบบถ้าเราดูในซีรีส์นารูโตะทุกคนจะเห็นมินาโตะตอนที่แบบเข้มข้นละเก่งแล้วแน่นอนนะครับก็คือมาปุ๊บก็คือเป็นประกายแสงสีทองเลย
ใช่ เก่งละ คือโผล่ออกมาตอนแรกเนี่ยคือเท่เลย
ใช่ถูกต้อง
ตั้งแต่ตอนแรกเลย
แต่จริงๆถามว่าในเรื่องนารูโตะก็มีคำใบ้เยอะนะที่ทิ้งไว้หลายหลายอย่างว่า
อืม อืม
กระสุนวงจักรมาได้ยังไง
ใช่
บอกแค่ว่ารุ่นสี่เป็นคนคิด
ใช่
เป็นคาถาระดับ S แต่ไม่ได้บอกว่าแล้วรุ่นสี่เขาคิดได้ยังไง
ถูกต้อง
หรือแม้กระทั่งคาถาเทพสายฟ้าเหิน
อ่า
ก็อยู่ดี
ที่มาจากโฮคาเงะรุ่น2
แต่ถามว่าไปเรียนมาได้ยังไงเราก็ไม่รู้
เออ มาพัฒนาซึ่งมีความเร็วกว่าโฮคาเงะรุ่น2อีกจากที่เราเห็นในซีรีส์
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยช่วงที่มินาโตะ เขาได้แต่งงานกับคุชินะคือคุชินะก็ได้สอนในเรื่องของคาถาผนึกด้วย
อ๋อ
อันเนี้ย
ที่สามารถใช้ผนึกกับจิ้งจอกเก้าหางได้
ถูกต้องใช่ครับเพราะว่าตระกูลอุซึมากิเนี่ยเก่งในเรื่องของคาถาผนึกแล้วก็มีอายุยืนซึ่งมินาโตะเนี่ยได้ส่วนนี้เข้ามาด้วยเราจะได้เห็นก็คือคาถา
อืม
ปิดผนึกสร้างอสูร
ใช่ครับที่เห็นที่เห็น
ที่ใช้ผนึกก้าวหางเข้ากับตัวนารูโตะนะครับ
อืม อย่างนี้ไอ้มอสคิดว่าเนื้อเรื่องคิดเขาจะเริ่มในช่วงประมาณไหนครับถ้าเราลองคาดเดาเล่นๆดู
ก็ถ้าเราเทียบจากมังงะแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเด็กอาจจะเป็นช่วงเด็กที่แบบไม่ได้มาเยอะ
เหมือนเล่าย้อนอย่างนี้หรือเปล่า
เหมือนเล่าย้อนไปนิดนึงว่า
อ๋ อ
มินาโตะเนี่ยมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือ
อื ม
แต่ในการ์ตูนเนี่ย ฉากเด่นๆของมินาโตะตอนเด็กเนี่ยก็คือเป็นฉากที่ช่วยเหลือคุชินะ
รอเลย
คือหล่อเลยคือ
ฉากนั้นก็คือปุ๊บได้แฟน
ใช่ ได้แฟนเลยก็คือ
<laughs>
เป็นจุดเริ่มต้นก็คือ คุชินะถูกลักพาตัวไปแล้วมินาโตะเนี่ยตามหาคุชินะโดยการเก็บเส้นผมทีละเส้นเลย
ที่คุชินะดึงทิ้งไว้เส้นผมสีแดง
นะเพราะว่าคุชินะก็คืออย่างที่รู้กันเขาเป็นร่างสถิตก่อนที่จะมาเป็นอุซึมากินารูโตะนะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นช่วงนี้นิดๆหน่อยๆคืออาจจะเป็นช่วงหลังจากตอนนี้ก็ได้
อาจจะเริ่มน่าจะเริ่มหลังจากที่จริงๆน่าจะเริ่มหลังจากที่ฝึก
ใช่เพราะว่า อืม
ถ้าให้คาดเดานะผมคิดว่าน่าจะเริ่มหลังจากที่ฝึกกับเซียนลามกเสร็จแล้ว
ถูกต้องครับ
เริ่มเป็นนินจาเริ่มเก่งเริ่มรับภารกิจทำภารกิจ
ใช่
กอบกู้สัตว์หาง
ใช่
ออกไปลุยกับสงครามโลกนินจาครั้งที่3น่าจะอยู่ในช่วงนี้มากกว่าถูกไหม
ใช่ ครับใช่ครับ
แล้วก็ระหว่างเล่าตรงเนี้ยก็จะมีก่อนนี้อย่างที่เราคุยจะมีคาถาอันนี้ก็จะมาน่าจะต้องเป็นเข้มข้นเลยคือเนื้อเรื่องของตัวโฮคาเงะรุ่นที่4หรือมินาโตะเนี่ยแหละ
อืม ถูกต้อง ซึ่งอาจารย์เขาบอกไว้ว่า มังงะเรื่องสั้นชุดเนี้ยคือเขาเขียนเอาใจแฟนๆโดยเฉพาะเลย
อ
คือืเขาได้ประกาศออกมาแล้วเราอาจจะได้เห็นช่วงที่มินาโตะเนี่ยฝึกคาถาเซียนด้วยก็ได้
ม ไอ้ยะ
ถูกไหมเพราะว่าตอนสงครามโลกครั้งที่4เขาใช้คาถาเซียนได้
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
มูฟเดียวเท่านั้นที่ออกมาใช้
ตอนเดียวถูกต้อง ก็คือเราอาจจะได้เห็นช่วงที่เขากำลังฝึกฝนอยู่นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงที่ ทำสงครามโลกครั้งที่3ที่เขาได้ฉายาประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะ
โอ้ อันนี้ลืมไม่ได้คิดว่านะถ้าเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยคีย์สำคัญที่เราอาจจะได้เห็นจริงๆนะก็คือการฝึกกระสุนวงจักรทำได้ยังไง
เออ ถูกต้อง
2ได้รับฉายาประกายแสงสีทองมาได้ยังไง
อืม ถูกต้องครับ
อะไรประมาณนี้หรือแบบกระทั่งชีวิตของเขากับคุชินะอาจจะมีให้เห็นปากปลายหรือเล็กน้อยมากน้อยขนาด
อืม อ่า การทำภารกิจต่างๆของมินาโตะนะซึ่งในการ์ตูนเราก็ได้เห็นแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเขาบอกว่าทำให้แบบ
ไม่เยอะเท่าไหร่
service แฟนๆขนาดนี้ฉากหล่อๆผมว่าล้นๆน่าจะต้องมีให้เห็น
อืม ใช่ เราจะได้เห็นความเร็วของมินาโตะแน่นอนและไหนจะเป็นเรื่องของคาถาสายฟ้าเหินที่เป็นเอกลักษณ์เลย
ต้องเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์คู่กับกระสุนวงจักรเลย
อืม ถูกต้อง
ถ้าถามว่าโฮคาเงะรุ่น4เก่งอะไรก็เก่งแค่2คาถานี้แหละ
ใช่
เก่งไม่ใช่เก่งแค่2คาถานี้เด่น2คาถานี้ละกัน
ใช่
เดี๋ยวแฟนๆจะจู่โจมได้เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เออแล้วเราก็อาจจะได้เห็นการกลับมาของจิระยะหรือสามนินจาในตำนานคนอื่นๆด้วยนะครับ
ต้องมีแน่นอนอันนี้
ใช่เพราะว่ามันอยู่ในช่วงนั้นพอดี
เพราะไงเขาก็เป็นอาจารย์ของมินาโตะอยู่แล้วด้วย
อืม นอกจากนั้นก็คือมินาโตะเนี่ยเขาทำภารกิจเยอะมากตอนที่เป็นนินจา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระหว่างโฮคาเงะกับคุโมะ เราก็จะได้เห็น
ที่เจอกับ
AB คู่หู
AB
คู่หู AB
ก่อนที่จะเป็นไรคาเงะรุ่นที่
8 หาง ถูกต้อง
4 นะครับเดี๋ยวที่
เขาได้สู้กันหลายครั้งมากๆซึ่งประโยคเด็ดเลย
อะไรนะ
ประโยคเด็ดของบ้านคุโมะเลย
ประโยคเด็ด
ที่เจอมินาโตะบอกว่า
<laughs> ตายแล้ว
ก็คือถ้าเจอประกายแสงสีทอง
ให้รีบหนี
ให้รีบหนีเลย
แต่ถามว่า
อยู่ไม่ได้
A ตอนนั้นหรือโฮคาเงะรุ่น4คนปัจจุบันทำยังไงครับ
อ้าว
หัวสิครับ
<laughs> เขาไม่หนีครับเพราะว่า
เขาไม่หนีครับเขาอยากประชันว่า
ไรคาเงะ
ฉันก็ไว
ก็ถือว่าไวไวมากๆ
ใช่ เป็นนินจาที่ใช้พลังสายฟ้าในการเคลื่อนที่
แต่ ใช่แต่ก็มินาโตะเร็วสุดเร็วกว่า
ถือว่าไวที่สุด ใช่
เร็วกว่าเราได้รู้
ช็อตนี้บอกได้เลยว่าขิงขิงทั้งคู่
ใช่ ก็สำหรับ มังงะเรื่องสั้นนี้น่าจะออกมาเร็วๆนะครับก็คือยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ นะครับเพื่อนๆก็
ตอนนี้มีประกาศแค่ว่าจะทำเรื่องของมินาโตะเฉยๆแต่
ใช่ใช่
วันที่หรือกำหนดการอะไรเนี่ยตอนนี้เขายังไม่มีออกมาใช่
ยังไม่ประกาศออกมา แล้วนอกจากมินาโตะอยากเห็นตัวไหนไหม
ถ้าถามเหรอ
ที่อยู่ใน list
ให้
เอาสักติด
top 10 ก็พอ
top 10นี่ไง top 10
ถ้าถามใน top 10 นะให้2คนผมอยากดู อุจิวะหมดเลย
อืม
อิทาจิกับมาดาระ
อิทาจิกับมาดาระ
เพราะว่าจริงๆอ่ะเนื้อเรื่องของ2คนนี้เอาจริงๆถ้าแยกเข้มข้นมากเนื้อเรื่องของสองคนนี้จริงๆค่อนข้าง
เข้มข้น
dark แล้วมีความลึกแล้วมันจะดูแบบมันจะดูโหดถ้าเทียบกับเรามองนารูโตะสายหลักเนี่ยเส้นทางมันจะดูสดใส
อืม อ่า ใช่
การฝึกการพยายามช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็สุดท้ายก็ได้เพื่อนกลับมา
ใช่ ใช่
อันเนี้ยคือพยายามทำทุกอย่างแต่เสียทุกอย่างไปเหมือนกัน
อืม อืม
เนื้อเรื่องจะค่อนข้าง deep มากถ้าเลือกได้ก็อาจจะอยากดูครับ
คือถ้าถาม มาดาระเนี่ยก็เป็นในเรื่องที่น่าสนใจในช่วงที่เขา ทะเลาะกับโฮคาเงะรุ่นหนึ่งแล้วออกจากหมู่บ้าน
ใช่
แต่ถ้าถามผมผมอยากเห็นอูจิฮะชิซุย คือเขาเป็นคนที่ใช้ คาถาเนตรลวงตาได้เก่งมากๆเราไม่ได้ค่อยได้รู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับภาคหลักสักเท่าไหร่
เก่งที่สุด ใช่ใช่ เนื้อเรื่องต้องเรียกว่ามีน้อยแล้วกัน
ใช่คือโผล่ออกมาก็รู้แล้วว่าตาย
ตารู้เลยตาบอด
<laughs> ก็จะประมาณนี้แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนของมินาโตะนะครับโฮคาเงะรุ่น4คือบอกเลยว่า อิ่มอกอิ่มใจแน่นอนเนาะประมาณนี้
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะมาคอยอัปเดตติดตามเรื่อง มังงะเรื่องสั้นของมินาโตะเรื่องนี้นะครับว่าจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร เนาะประมาณนี้แล้วกัน
จริงๆก็ติดตามอัปเดตได้บางทีเราอาจจะไม่ได้มาเป็นคลิปอาจจะมาเป็นข่าวเป็นโพสต์บน Facebook หรือ
อืม ใช่ ใช่
YouTube ก็ได้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย
ใช่ ใช่
ส่วนหลังจากนี้เราจะมาอัปเดตการ์ตูนเรื่องไหนหรืออนิเมะอะไรหรือเกมอะไรก็ยังไงฝากเพื่อนๆ
อืม
กดติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ก่อนเราจะจากไปก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด
ครับผม ก็
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ